สวัสดี ค่ะเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงคำว่า สามจี นะคะ เพื่อนๆ หลายคนคงอาจจะได้ใช้หรือว่าได้ยินกันมาเป็นปีๆ แล้วใช่ไหม แต่เพื่อนๆ ทราบไหมคะว่าการประมูล สามจี เพิ่งจะมีเป็นครั้งแรกในเมืองไทยค่ะ และปุ๋ยมีข้อมูลดีๆ จาก pop dot n b t c dot go dot th มาฝากกัน ไปดูกันเลย อย่างแรก สามจี ที่เราพูดถึงกันอยู่ตอนนี้คืออะไร คำตอบง่ายๆ ค่ะ สามจี ก็คือยุคที่ สาม ของการสื่อสารบนโทรศัพท์มือถือ หรือ Third Generation โดยที่ผ่านมายุคที่ หนึ่ง คือยุคอนาล็อกที่เราโทรออกรับสายแค่นั้นค่ะ แล้วก็ในยุคที่ สอง หรือว่ายุคดิจิตอลที่เพิ่มการส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ แล้วก็ในยุค สองจุดห้าจี ถึง สองจุดเจ็ดห้าจี จะมีการส่งข้อมูลผ่านระบบ จี พี เอส หรือ เอซ เพิ่มเข้ามาค่ะ ในยุค สามจี ที่มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่สูงมาก ทำให้เราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างบนมือถือค่ะ ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาด้วย อย่างเช่น การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การดู YouTube ทีวีออนไลน์ หรือว่าวิดีโอคอล ซึ่งเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เร็วทีเดียวค่ะ เพื่อน ๆ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไม สามจี ต้องใช้คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ทำไมไม่ใช้ สาม กิกะเฮิรตซ์ไปเลยอะ อืม แล้ว สามจี ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย มันต่างกันยังไงอะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวหลับปุ๋ยพาไปหาข้อมูลดีๆ เอามาฝากเช่นเคยค่ะ สามจี ที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนี้มีอยู่ สอง ประเภท อย่างแรกคือ สามจี บนคลื่นความถี่เดิมค่ะ ที่ผู้ให้บริการแต่ละรายนะคะนำมาเพิ่มความเร็วในการรับส่งเพื่อใช้ สามจี ได้ และอย่างที่ สอง คือ สามจี บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งมีการให้บริการอยู่แล้วค่ะ ตามระบบสัมปทานเดิมจำนวน สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ด้วยกัน สามจี ในแบบแรกนั้นเป็นการนำคลื่นความถี่เดิมที่เป็น สองจี มาอัปเกรดเป็น สามจี ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของความกว้างของข้อมูล ที่ต้องถูกแบ่งออกมาเพื่อรองรับการใช้งานทั้ง สองจี และ สามจี ส่งผลให้เกิดการติดขัดเมื่อมีการใช้งานจำนวนมากๆพร้อมๆกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะคะ จึงทำให้ต้องมีการจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่ค่ะ ซึ่งก็คือคลื่นความถี่บนย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง ที่ปัจจุบันนะคะในประเทศไทยยังเหลือแถบความถี่ให้ใช้งานได้อีกเป็นจำนวน สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ และสุดท้ายทำไมต้องมีการประมูลคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะเนี่ย เนื่องจากคลื่นความถี่ค่ะ เป็นทรัพยากรของประเทศ อยู่ใต้การกำกับดูแลของกสทช ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามพรบ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ โดยในวันที่ สิบหก ตุลาคม ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีการจัดสรรคลื่นความถี่โทรศัพท์เคลื่อนที่ในย่านความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ด้วยวิธีการประมูลโดย กสทช ค่ะ วิธีการประมูลถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และยุติธรรม การประมูลไม่ใช่การขายค่ะ แต่เป็นการให้ใบอนุญาต มีระยะเวลา สิบห้า ปี เมื่อครบกำหนดนะคะ ก็จะนำกลับมาจัดสรรใหม่ และเงินที่ได้จากการประมูลค่ะ ก็จะถูกนำกลับมาใช้พัฒนาประเทศในทุกๆด้านเลย ในครั้งหน้าหลับปุ๋ยยังมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ สามจี มาฝากกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นประเด็นไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ร่วมคิด ร่วมกัน POP Public Online Participation by NBTC ร่วมสร้างสรรค์โดย กสทช.